สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจะพามาซื้อ อั่น ร้านอาหารเอเชีย สิพามาร้าน ร้านอาหารเอเชียเด้อค่ะมื้อนี้ สิพามาเบิ่ง อ่า หม้องซื้ออาหารไทย นี่ผัก ผักไทย ผักเอเชีย เห็นบ่ หมากอิหยังบุ มะระ มะระ มะละกอ มีฮอดมัน มันห้านาที มันห้านาที บักพริก มีทุกอย่างคือบ้านเราแหละค่ะ ซื้อมะระก่อน
มึงมันแคบไงไอ้เหี้ยมึงจอดรถ จอดรถไว้ไอ้ ท้ายท้ายโผล่ด้วยรถตู้คัน
อืม
ข้างรถไม่โผล่อะ รถกูก็วิ่งยาวอย่างนี้
บักฟักก็มี บักฟัก บักม่วง นี่ถั่วดินเดะนี่ ถั่วดิน อืม สิมาชม พามาชม อั่น หม้องเขาขาย อั่น อาหารเอเชีย ขนมข้าวปุ้นแห้ง นี่ข้าวปุ้นแห้งเห็นบ่คะ ข้าวปุ้นแห้ง เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่มีหมดเลย มาม่าก็มี โอ๊ย ไม้กวาดก็มี ไม้กวาด มาม่าเห็นบ่ มีคืออยู่ไทยเลย ได้กินทุกอย่างถ้ามีเงิน เที่ย อ่า อีกหม้องหนึ่งเด้อจ้ะ ร้านนี้ใหญ่ ร้านนี้ใหญ่แรง แต่เจ้าของน่าจะเป็นคนจีน บ่รู้คือกัน ของหลายร้านนี้หลายหลาย มีฮอดบักม่วง อืม ของหลายแรง เบิ่ง อันนี้สิเป็นพวกขนม หึ หลายแรง นี่เป็นปลา เป็นปลา ปลาเล็กปลาน้อยมีหมดเลยค่ะ ปลาขาวก็มีพู้น ปลาขาวคือบ้านเรา ปลาทู ปลาทู ปลาไหลก็มี ปลาไหล ปลาไหล อือ ร้านอันนี้ใหญ่แรงเดะพี่น้องเอ้ย ร้าน ร้านนี้ใหญ่ อือ ปลาสลิด มีฮอดปู ปูม้าถุงเท่าใดวะ ปูม้า ปูม้า อืม ปูม้าถุงเท่าใด เดี๋ยวจั่งมาเอา ปูม้า ปลาสลิด หอย หอยแครงตัวใหญ่ หอยแครงตัวใหญ่มากเลยค่ะ หอยแครงตัวใหญ่แรงเห็นบ่ นู่น มีฮอดปูแป้น ปูแป้น อุ๊ย หัวบักหอยก็มี โอ๊ย หัวบักหอยก็มี หอยเชอรี่ เดี๋ยวสิมาเอา พาชมร้านก่อน อืม นี่เป็นพริก พริก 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 พริกป่น อันนี้สิเป็นพวก เอ่อ เครื่องแกงที่เป็นซองซอง ข้าว อร่อยดีก็มีนะคะ อร่อยดีก็มี อืม พวกปลาร้าขวดเยอะแยะค่ะ มีทุกรูปแบบพวกปลาร้าขวด ปลาร้าขวด กะปิ กะปริ กะปิก็มี อืม ไม่รู้ นี่เป็นพวก ผลไม้กระป๋อง อันนี้จะเป็นผลไม้กระป๋องนะคะ ผลไม้กระป๋อง นี่ น้ำใบยานางเห็นบ่ สะดวกสบายคือหยังเมืองนอก อืม หน่อไม้ใส่น้ำยานางเห็นบ่ อืม มีฮอดแกงเลย พู้น นี่ก็เป็นซอสทั้งพี่ซอส มีทุกซอส มีทุกซอสเลย <laughs> มีทุกซอสเลยค่ะ โอ๊ยนี่อันน้ำปลาที่เขาเจ้าว่าแซ่บแซ่บน้ำปลาอืมน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าซอสหอย มีทุกอย่าง เดี๋ยวจั่งสิมาเอา พาชมก่อนเด้อค่ะ พาชมก่อนจ้ะจั่งสิมาเอา อืมทางนี้เป็นหยังทางนี้เป็นเอ่อปูอัดปูอัดปูอัดอืมลำไยอบ พริกไทย แนวอันดอกงิ้วเฮ็ดน้ำเงี้ยวก็มี มีทุกอย่างเลย มีทุกอย่าง มีทุกอย่างจริงๆร้านนี้ มีทุกอย่างอีหลี อืม
Hey, my friend.
Hey, chef.
How are you?
Good. Chef, I need for cancer killing breast.
มีเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยว
This uh, from Thailand. I'm from uh, Brazil.
เส้นก๋วยเตี๋ยว ทางนี้เป็นมาม่า มาม่า มาม่าคนหลายมันสิเป็นอิหยังเนี่ย กุ้ง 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 ถุงเท่าใดเนาะกุ้งมันสิเป็นกุ้ง กุ้งสด แช่แข็ง เมืองนอกกินแต่อาหารแช่แข็งเด้อพี่น้อง ข้าวหลามก็มีค่ะ ข้าวหลาม เห็นบ่ ข้าวหลาม มันเป็นขนมบ่ อันนี้จะเป็นขาไก่ เห็นบ่ ขาไก่ก็มี ขาไก่ ขาไก่ ขาไก่ก็มีเด้อค่ะ ขาไก่ ข้าวหลาม ปลาส้มแท้ๆเลยนะ ปลาส้ม ปลาส้ม ไปถ่ายเบิ่งอัน ผัก เจ้ามาซื้อของหลายหลายร้านมันมีทุกอย่าง เรื่องของขายผัก มีผักหยังแหน่มื้อนี้ เหรอ <laughs> มีผัก มีหลายอย่างอยู่ค่ะ แผนงผัก ผักชีลาว ผักชีลาว กระเทียม ผักชีลาว ผักสดคือมีน้อยแท้มื้อนี้ ผักสด บักถั่ว โอ๊ย ผักไทยบ่มีเลยมื้อนี้ผักไทย อืม บักนัด